สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนจริงๆหนาวเลยนะคะ เอฟ ซี ฝั่งหลังย่านะคะฝนตกแรงมากเลย ไปดูกันค่ะ เอฟ ซี น้ำจะ ท่วมนาไหมนี่น้ำจะเต็มนาผักค่อยจะ ไม่เน่าบ่นี่ พอดีย่าหว่านผักแล้วนะคะที่แปลง แต่พายุเข้านะคะพายุเข้าแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะผักนะคะในแปลง เดี๋ยวฝนหยุดแล้วค่อยออกไปดูนะคะตอนนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็นั่งดูสายฝนตก นั่งดูสายฝนนี่แหละนะคะนั่งดูสายฝน พี่น้อง นั่งดูฝนหน้าบ้าน ไปทำอะไรไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก หนาวมากเลย ถ้าฝนตกเนี่ยอากาศมันจะเย็นมากนะคะ เอฟ ซี มันจะหนาว น้ำเริ่มขังนาแล้วนะคะ น้ำเริ่มอ่างแล้ว น้ำเริ่มมาแล้ว โอ้เปียกแล้วเปียกแล้ว น้ำ น้ำในนา อ้าวเกิดไม่เห็น รองเท้าก็เป็นใสเบิร์ด เดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไปดูบุญเหลือบุญรอดกัน ไปหว่านหญ้าด้วยไป เอฟ ซี ฝนตกพรำพำ น้ำอ่างแล้วนี่น้ำ เต็มด้านหน้าแล้ว ด้านหน้านะคะอันนี้คือด้านหน้า ฝนมาแล้ว ไปดูบนเหลือบนรอดกัน แต่ว่าเอฟพอดีตอนไลฟ์นะคะ เอฟ ซี บอกว่า ไปดูไปดูบนเหลือบนรอดหน่อยนะคะย่าก็เลยจะพามาดูนะคะ ว่าบนเหลือบนรอดเป็นยังไงบ้าง ค่ะก็นี่แหละ บนเหลือบนรอดก็นอน บ้านนี่แหละ โอ้ บนเหลือบนรอดก็นอนสบาย เป็นไงบนเหลือบนรอดฝนตกแล้ว หญ้าเจ้าก็คงจะงามขึ้นแล้ว เต็มไปเกี่ยวหญ้าไม่ได้ ฝนตก จะมาวางจะมาวานหญ้า หว่านหญ้าโรซี่ก่อนนะ แอบแอบแอบไว้ตรงนี้แหละ แอบกล้องไว้ก่อน ก็จะไปหว่านเลย หว่านใส่ฝนเลย เอฟ ซี หว่านใส่ฝนเลย เอาปุ๋ยมาหว่าน เดี๋ยวจะไปเอาปุ๋ยมาหว่านใส่พร้อมเลยฝนตกมาแล้ว หว่านเสร็จแล้วนะคะพร้อมฝนสายฝนเลยดูบนเรือบนรอด บนเรือบนเละ <coughs> ชุ่มฉ่ำไปพร้อมกับน้ำฝน สวนยางเขาก็ฝนตก ใส่แล้วก็น้ำจะ ก็ดีเนาะนะคะตกก็ดีหนึ่งไม่ดีหนึ่ง ข้าเปียก กรีดยางไม่ได้ แต่ก็ได้ความชุ่มฉ่ำให้กับต้นยาง ใส่ปุ๋ยนี่ได้การเลย ใส่ปุ๋ยช่วงใส่ปุ๋ยนี่ได้การ โอ้ย น้ำนะคะ เอฟ ซี น้ำ ฝนมา หว่านหญ้าให้มันหมด กระสอบ <coughs> แล้วเอาปุ๋ยมาหว่านอีก แล้วย่าจะลงไปเอาปุ๋ย มาใส่ให้มัน <coughs> เขียวเลย แล้วก็ใส่ต้นไม้ที่ <coughs> ป้าปลูกอีก ค่ะไป คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ ช่องย่าซีกกอกด้วยนะคะกดไลค์นะคะ ดูคลิปให้อย่างน้อยก็ ห้านาทีขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะคะก็อย่าข้ามด่านนะคะ ติดด่านให้ย่าด้วยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ